เผ็ดแพ็คคู่ ยิปซียิปโซ ปล่อยซีนแซบออกอีเวนต์กระแทกแฟลชกล้องกระจาย เรียกว่าออกงานอีเวนต์แพ็คคู่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้เลยค่ะสำหรับสองพี่น้องสุดแซ่บยิปซีคีรติ กับยิปโซอริย์กันตา งานนี้ทำเอาไฟลุกทั้งงาน เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงพอความร้อนแรงของสองเธอ พุ่งแบบกระจาย เนื่องจากที่ชุดใส่ออกงานคือเด่น สวยแซ่บต้องเหลียวหลังกันเลยทีเดียวค่ะ โดยสาวยิปซีมาในชุดเดรสสีขาวสุดแซ่บขับสีผิวแทน แหวกเต้าล้นทะลัก โชว์เอวเล็ก เปิดผิวหลัง สัดส่วนคือเป๊ะมากมากสมชื่อเจ้าแม่สายออกกำลังกายจริงๆ ทางด้านน้องสาวยิปโซ ขอไม่ยอมพี่สาววันหนึ่งแล้วกันนะคะ จัดชุดแหวกเต้าแซบระเบิดแตก อวดผิวหลังขาวนวลเนียนกระแทกแฟลชกล้อง หุ่นสับ บอกเลยว่า เป๊ะ สวย เผ็ด ไม่ยอมกันจริงๆจ้าแหม่แหม่แหม่งานนี้แซ่บขนาดนี้ แล้วงานหน้าหนุ่มๆเตรียมรอปูเสื่อได้เลยนะคะว่าจะแซ่บขนาดไหน